ครับผมกลับเข้าสู่รายการ Music Impression นะครับอยู่กับแขกพิเศษของผมนะครับพี่ไอดลชัยบุญยรัตเวชนะครับโอ้โหพี่ไอครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เพลงเพราะมากครับพี่
ยินดีมากครับ
นะครับเพราะว่า เป็นเพลงแจ๊สเนี่ยนานๆก็ได้เล่นทีครับ
อ๋อครับ
นะครับก็วันนี้ก็มีความสุขมาก
ก็ผมก็มีความสุขเช่นกันว่าได้ได้ร้องเพลงที่ตัวเองถนัดแล้วตัวเองชอบครับ
ครับ ครับพี่ไอครับมารายการ Music Impression เนี่ย พี่ไอต้องเล่าเรื่องดนตรีเล่าเรื่องแรงบันดาลใจเล่าเรื่องอดีตเกี่ยวกับพี่ไอเริ่มเล่นดนตรีนะครับพี่ไอเคยบอกว่าเล่นเล่นเปียโนใช่ไหมครับ
โอเค ใช่ครับจริงๆโชคดีนะเกิดมาในครอบครัวของดนตรีคุณแม่เป็นนักเปียโนครับ
ครับ ครับ ครับ
ตั้งแต่จำความได้ผมก็ได้ยินคุณแม่ซ้อมคอนคอนแชร์โต
อืมครับ
เปียโนคอนแชร์โตทั้งวันเลยฮะ
ครับ
แล้วตอนหลังตอนแรกก็ไม่ชอบหรอกก็หนวกหูอะคุณแม่ซ้อมอยู่นั่นเนี่ยนะแต่วันหนึ่งอะแม่จับขึ้นมานั่งเปียโนแล้วก็สอน
อืม
basic เล่นเปียโนให้ตอนนั้นสักเจ็ดขวบได้ฮะเจ็ดขวบฮะ
ตอนนั้นกี่ขวบครับพี่ เจ็ดขวบแล้วนะครับครับ
ก็พยายามสอนให้ผมเรียนคลาสสิกอะฮะแล้วก็ไม่ค่อยชอบคลาสสิกอะ
อืม
จนวันหนึ่งคุณแม่กางโน้ตเพลงพระราชนิพนธ์
อืม
ของในหลวงเราเนี่ยฮะแล้วก็โอ้ถูกถูกถูกจริต
ครับ หาถูกจริต
เออชอบชอบก็เลยรู้สึก แกะตั้งแต่นั้นมาจำได้เพลงแรกที่เล่นเปียโนได้คือยามเย็น
<laughs> ยามเย็นแดดร้อนร้อน
เออ ใช่ใช่รู้สึกเออชอบอินกับเรื่องพวกนี้แล้วก็
ครับ
เล่นมาตลอดแต่ไม่เคยร้องเลยนะครับไม่เคยร้องก็เล่นดนตรีตลอดแล้วก็
ครับ
เป็นประธานโรงเรียนชมรมดนตรีของโรงเรียนจิตรลดาก็ไม่เคยร้องเหมือนกันจะอยู่เบื้องหลังแล้วก็อยู่ในชมรมกีตาร์
อืม ครับ ก็คือเล่นให้เพื่อนร้องอ่า
เล่นให้เพื่อนร้องเพราะว่าเป็นคนไม่กล้าไม่กล้าแสดงออกนะครับ
ครับ
แล้วก็มีวันหนึ่งที่ผมจบไปแล้วจนไปเรียนปริญญาโทแล้วนะทางเรียนจิตรลดามีงานก็ขาดคนร้องอ่ะก็โทรชวนผมมามาช่วยร้องอ่ะหลังจากนั้นก็ติดลมก็กล้าขึ้นก็ร้องตลอดเวลา
อืม ครับ <laughs> ลงลงไม่ได้แล้วพี่
เออใช่ ครับนี่คือที่มาที่ไปฮะ
<laughs> คือ คือคนพอร้องเพลงได้นะสังเกตไหมครับพี่พอพอร้องได้ปุ๊บเนี่ยมันจะ <tsk> เกิดความรู้สึกแบบว่าอยาก
ฮึกเหิมฮึกเหิมใช่โดยเฉพาะเพลงที่ตัวเองถนัดนะ
ฮึกเหิมใช่ฮะ ใช่ครับใช่
คือเราก็ไม่ใช่ถนัดทุกประเภทนะเพลงร็อกเริกเราก็ไม่ไม่ค่อยเป็นกับเขานะแต่ถ้าแจ๊สน่ะนะฮะแล้วก็พวก
ครับ ครับอืม ครับ
musical เนี่ยอะไรเงี้ยเราจะถนัดเพลงพระราชนิพนธ์อะไรเงี้ยเพราะ
อืม ครับ ครับ
เพลงพระราชนิพนธ์ก็เป็นแจ๊สอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะก็
อืมใช่ครับแต่พี่ไอ๋ก็ชอบมาตั้งแต่เด็กๆเลย
ใช่ฮะ
นะครับ
มันออกมาจากจิตวิญญาณมั้งไม่ได้ไม่ได้เสแสร้งอะไรครับ
อืม ครับ เพลงพระราชนิพนธ์เนี่ยพี่ไอ๋เริ่มฟังตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
ก็เจ็ดแปดขวบนี่แหละฮะ
อ๋อก็คือเริ่มเริ่มตั้งแต่แรกๆเลยเนี่ยครับ
ใช่ครับเพราะคุณแม่เนี่ยเป็นคนเปิดโลกทัศน์ให้เรานะท่านก็เปิดเพลงพระนิพนธ์เปิดเพลงแจ๊สเพลงจาก musical พาไปดูละครพาไปดูหนังอะไรเงี้ยที่เกี่ยวกับดนตรีทั้งสิ้นนะแล้วเราก็จะซึมซับโดยไม่รู้ตัว
ครับ อืม ครับครับ ครับ
นะอันนี้ต้องขอบพระคุณคุณแม่คุณหญิงมาลัยวันบุญยรัตเวช
ครับ อืม อ๋อครับ
ศิลปินแห่งชาติที่
อืม
ที่ปลูกฝังทั้งผมและน้องชายนะ
ครับ
น้องชายก็เป็นชื่อคุณวิแมน ซึ่งเล่นกีตาร์พอฟังเพลงหนเดียวก็เล่นได้เลยอ่ะ
อ๋อแสดงว่า
สงสัยเหมือนพี่เอ <laughs> คือว่าออกมาจากสายเลือดออกมาจากจิตวิญญาณก็จริงๆครับ
อ๋อไม่หรอกครับ ครับ ครับคงคงมีมีพรสวรรค์
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ครับมีมีมี talent ตรงนี้
แต่เขามากกว่าผมนะผมไม่สู้เขาไม่ได้ครับ
แต่ก็คือพื้นฐานพื้นฐานของเราก็คือเริ่มจากครอบครัวที่ที่ที่เล่นดนตรีฟังดนตรีมานะครับ
ใช่ อ๋อมันมามาอยู่แล้วอะ
ครับ
ในครอบครัวครับฮะ
ดีมากเลยครับพี่นะครับ
ครับก็โชคดีตรงนี้ครับฮะ
พี่ใหญ่ครับผมเคยฟังอัลบั้มเพลงสากลของพี่นะครับ
ครับ
ครับที่มา cover ใหม่นะครับ
ครับ
มีเพลง Stranger in the Night โอ้โหมีหลายเพลงเพราะมาก
ใช่ ใช่ใช่
นะครับแล้วก็ดนตรีเนี่ย คือทำได้ดีจริงๆ
อ๋อครับ
นะครับ
คือด้วยความโชคดีที่เราได้ถูกรับเชิญไปงานคอนเสิร์ตต่างๆก็รู้จักเพื่อนศิลปินที่เป็น
อืมครับครับ
The Best ของเมืองไทยเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะแล้วมีวันหนึ่งผมก็ลุกมีไอเดียว่าอยากจะทำอัลบั้มเพลงสากลที่มา cover ใหม่นะฮะก็ไปคุยกับพี่ออสสรายุทธสุปัญโยวง Infinity อ่ะ
ครับ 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 อืมครับเอามือ arrange เมืองไทยเลยครับครับ
เออสุดสุดยอดเลยก็
ครับ
arrange เป็นแจ๊สสมัยใหม่นะฮะเป็นฟิวชั่นบ้างเป็น
อืม
standard บ้างเนี่ย
ครับ
แล้วก็เป็นอัลบั้มชื่อดลชัย and Friends
ครับอืมอืม
นะฮะก็ผมก็เชิญศิลปินที่มีชื่อเสียงของเมืองไทยอ่ะเชิญมาฟรีหมดเลยนะเพราะ
ครับ
เราจะหาเงินการกุศล
ครับ
เราจะนำเงินรายได้ให้กับมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเพราะฉะนั้นศิลปินที่มาร้องผมเนี่ยเต็มไปหมดเลยมีพี่ปั่นมีวิยดา
อืม อืมครับ
คุณมาลีวัน
ครับ
อะไรเนี้ยเต็มไปหมดเลยมาช่วยกันร้อง
มีมีมีพี่ตู่นันทิดาด้วยนะครับที่ขึ้นคอนเสิร์ตกับพี่ดลชัยนะครับ
มีพี่ตู่ด้วยฮะ อ่าฮะใช่พี่ปุ๊อัญชลีด้วยอะไรเงี้ยฮะก็คือเราก็หาเงินรายได้เนี่ยได้พอสมควรเลย
อืมครับ
และตอนนี้ก็ยังยังขายต่อไปนะฮะนี่คือเป็นอัลบั้มแรกที่ผม
ครับ
รู้สึกว่าเออดีใจที่ได้
อืม
สร้างสรรค์อะไรให้กับสังคมโดยดนตรีเป็นสิ่งที่พวกเรารักนะฮะแล้วก็
ครับ
เดือนหน้าเนี่ยก็กำลังจะมีอัลบั้มส่วนตัวผมเป็นเพลงที่ผมแต่งเองหมดเลยสิบเอ็ดเพลง
เดือนหน้าเหรอครับพี่
ครับชื่ออัลบั้ม Love Book
โอ้โห
นะฮะแล้วก็เป็นเป็นเพลงที่เป็นไทยนะ
ครับ
ที่ผมแต่งเองแล้วก็มีศิลปินศิลปินรับเชิญสองท่านคือคุณมาริวันกับคุณคิววงฟลัว ก็มาร่วมแจมกับผมด้วยนะ
อ๋อครับ พี่มิ้นท์มาริวันก็ให้เกียรติผมรอบหนึ่งเลยครับ
ใช่พี่มิ้นนี่แบบเป็นเพื่อนรักกันมาแล้วก็
ครับ
ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคอนเสิร์ตต่างๆอะไรเงี้ยฮะแล้วผมก็เวลาผมมีอะไรผมจะชวนน้องมิ้นแล้วก็ไม่เคยปฏิเสธเลยนะฮะครับ
ครับ ครับ อย่างอย่างนี้อย่างนี้หลังจากอัลบั้มพี่วางแล้วผมต้องอาจจะต้องรบกวนเจอพี่ดลชัยมาอีก
อ๋อยินดีเลยฮะ
อีกรอบหนึ่งนะครับ
จะดีฮะเอาเพลงในอัลบั้มมาร้อง
มา อ่า ใช่ครับ
<laughs> ครับ
ครับ
ยินดีฮะ
แล้วเพลงในอัลบั้มของพี่เนี่ยคือ ใครแต่งครับพี่หรือพี่พี่พี่ไอแต่งเองเลยแต่งเองหมดเลยเหรอครับพี่
ผมแต่งเองหมดเลยฮะนะฮะทั้งเนื้อและทำนองแต่มีบางเพลงคุณแม่แต่งทำนอง
อ๋อ
ก็คือแต่งเองหมดเลยอะฮะครับก็คือเป็นจริงๆแล้วเป็นคนที่ถูกมอบหมายในวาระต่างๆเช่นเพลงเทิดพระเกียรติเพลงประจำโรงเรียนจิตรลดาเนี่ยก็
แล้ว ครับ ครับ
คนนี้ก็แต่งผมก็แต่งตลอดก็ถือว่าเป็นโชคดีที่ได้แต่งก็เลยคราวนี้ก็เลยมาแต่งเพลงรักบ้าง
อืมครับ ครับ อืม
ถูกแต่งเพลงโฆษณาอะไรมาเยอะแล้วเนี่ยฮะ
ครับครับครับ
<laughs> แล้วก็มาแต่งเพลงรัก
ต้องต้อง ต้องเรียนท่านผู้ชมว่าพี่ไอก็คือตอนนี้งานประจำก็คือ
ใช่เป็นที่ปรึกษากลยุทธ์การสร้างแบรนด์นะฮะของบริษัทเดนสึพลัส
ครับ อืมครับ
ก็ชีวิตงานประจำนี่คือการดูแลเรื่องการสร้างแบรนด์นะออกแบบ
ครับ
identity อัตลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมครับ
แล้วก็พอจบมาทางนี้นะฮะแต่ดนตรีนี่ถือว่าเป็นอดิเรกจริงๆนะฮะแล้วก็นักร้องก็เป็นสมัครเล่นจริงๆนะครับ
ครับ โอ้โหแต่พี่ทำแบบเท่าเท่ามืออาชีพแล้วครับพี่
ก็อาจจะ คือเราเราเราทำด้วยด้วยใจรักจริงๆฮะเราไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรมากไม่ค่อยคิดหวัง
ด้วยใจนะครับพี่ครับ ครับ อืม
ธุรกิจอะไรตรงนั้นนะฮะถ้าเหมือนเรา
ครับครับ
ไปเดินเล่นไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยเราก็
ครับ ครับ
ทำเพลงซะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วในในตอนที่ฟังเพลงแรกๆนะครับพี่สมัยนั้นเนี่ย พี่ไอชอบฟังเพลงของใครครับเป็นพิเศษไหมครับตอนนั้นเลยครับ
ตอนเจ็ดแปดขวบเหรอฮะ
ใช่ครับใช่ครับอ่านอกนอกเหนือจากเพลงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
อ๋อ
นอกจากเพลงพระนิพนธ์แล้วนะครับ
ถ้าเพลงไทยก็สุนทราภรณ์
สุนทราภรณ์ครับ
ผมว่าสุนทราภรณ์นี่เป็นเพลงที่เพราะนะ
ครับ
ทั้งเมโลดี้ทั้งคำคำร้องที่สละสลวย
คำร้องนี่จะใช่ครับใช่ครับ
นั่นนะผมว่าเป็นเป็นแรงบันดาลใจให้ผมแต่งเพลงที่ความหมายจะต้องลึกซึ้งหน่อยอะไรเงี้ยไม่ใช่เออคำอะไรก็ได้
อืม อืมๆๆ
พูดพูดออกไปอะไรเงี้ยนะ
ครับครับ
หลังจากนั้นก็จะเป็นเพลงจาก ละครเพลง ริชาร์ดโรเจอร์สอะไรเงี้ยโรเจอร์แฮมเมอร์สไตน์พวก The Sound of Music พวก
อืม
South Pacific อะไรเงี้ยตั้งแต่เด็กก็ชอบรู้สึกโอ้มันเพราะแล้วมันกินใจจังเลยแล้วมันเล่าเรื่องมันเล่านิทานได้ดีอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ อืม
เพลงจากการ์ตูนชอบนะจากของวอลต์ดิสนีย์เนี่ย
อ๋อครับ ครับครับเพราะทุกเพลงครับพี่ครับ
ชอบทุกเพลงเลยเออผมรู้สึกว่ามันมีสีสันแล้วก็มี
ครับ
มี character อะไรเงี้ยนะฮะก็เคยไปอัดเสียงพากย์อลาดินเนี่ยเป็นตัวบรรยายเป็นร้องเนี่ยคือเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทย
ครับ อ๋อ เวอร์ชันภาษาไทยพี่พี่
เออแล้วก็เราก็เป็นภาคเป็นภาคเป็นด้วยเสียงร้องอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อตอนตอนเรื่องอลาดิน
สนุก เรื่องตอนหนึ่งเลยฮะ
ที่ที่ที่มาบ้านบ้านเราเนี่ยนะครับ
ใช่ฮะใช่ฮะ
ตอนนั้นพากย์เป็นเป็นตัวอะไรครับพี่
ภาพเป็นตัว narrator เป็นตัวเล่าเรื่องไอ้ผู้ชายขี่อูฐนะฮะ
อืม ครับ
ต้องทำเสียง
อา <laughs> ครับครับๆๆเอ๊ะตอนตอนที่หนังอ่าภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องนี้มาฉายเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมีเพลงประกอบใช่ไหมครับ
ให้เข้ากับปากเข้าอะไรเงี้ยฮะสนุกดี อ๋อ A Whole New World เอออะไรเงี้ย
เอ่อพี่เบิร์ดร้องไว้ใช่ไหมครับ
มาใครร้องไม่รู้เป็นพระเอกใช่เออใช่ฮะฮะ
น่าจะเป็นพี่เบิร์ดนะครับน่าจะเป็นพี่เบิร์ดนะ ครับผม เป็นเวอร์ชันแล้วก็มีพเป็นเนื้อภาษาไทยด้วย
เป็นเนื้อภาษาไทยทั้งเรื่องเลยฮะอ่าเขาก็แปลเอาไว้เป็นเวอร์ชันไทยอะไรเงี้ย
อืม ครับ อืม
นี่ก็เป็นหนึ่งในสีสันชีวิตนะฮะก็คือว่า
ครับ
เราก็ชอบทางนี้แล้วว่ามีโอกาสอะไรที่มันได้เล่นละครเวทีอะไรเงี้ยนะฮะก็เออก็สนุกดีแต่งานประจำต้องไม่เสียเราก็จะใช้เวลาเย็นๆหรือตอนเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับอืมอ่าละครเวทีที่ผ่านมามีเรื่องอะไรบ้างครับพี่
เรื่องเรื่องที่เป็นเรื่องเป็นราวก็คือ Joseph and Amazing Technicolor Dreamcoat นะฮะเป็นละครของ Andrew Lloyd Webber ที่มันเล่นในเมืองไทยแล้วเขาก็มาออดิชั่นคนไทยเอามาเล่นอย่างเงี้ยผู้กำกับเป็นคนอเมริกันมาจากบรอดเวย์นะฮะ
อืมๆครับ อืมครับครับ
แล้วผมก็ไปออดิชั่นก็ได้รับเลือกเล่นเป็นเป็นพ่อของโจเซฟแล้วก็เป็นคนเล่าเรื่องด้วยอะไรเงี้ยก็สนุกมากแล้วก็ได้ประสบการณ์เพราะการทำงานของกับฝรั่งเนี่ยมันไม่เหมือนกับที่เราเคยเจอมา
อืม ครับ อืม
ตรงเวลามีวินัย
ครับ
และต้อง เขาวางแผนมาดีเราต้องเราต้องทำให้ได้อย่างเงี้ย
อืม
ครับก็สนุกดีแล้วก็นอกนั้นก็จะได้
ครับ สนุกดี
แสดงคอนเสิร์ตหน้าพระที่นั่งนะครับร่วมกับ
ครับ
บี เอส โอ
อืม
กับคุณกำมลาสุโกศลนี่ทุกปีเลยฮะ
อืมครับ
สามสิบปีมาแล้วฮะ
สามสิบปีแล้วครับ
ใช่ผมร้องกับคุณมาริสาสุโกศลหนุนภักดีอ่ะตั้งแต่เธออายุสิบสี่ผมอายุยี่สิบ
อามา ครับ อืม
ก็สามสิบกว่าปีมาแล้วก็ยังร้องอยู่
ตอนนี้คุณมาริสาก็เป็นผู้บริหารโรงแรมไปแล้วนะครับ
ใช่ฮะโรงแรมสุโกศล
ครับพี่ไอครับ
ครับ
ยังไงเดี๋ยวผมต้องรบกวนพี่ไอเชิญคุณมาริสามาเป็นเกียรติกับผมสักเทปหนึ่งนะครับ
ครับเดี๋ยวจะไปบอกเธอครับครับ
นะครับ ครับเพราะว่าคุณมาริสาเขาร้องเพลงเพราะมาก
เพราะมากแล้วก็ได้อารมณ์มากครับ
ครับ ครับ พี่ไอได้ร้องเพลงร่วมกับคุณมาริสาหลายงานไหมครับ
โอ้โห เยอะมากเลยนะเป็นเป็นพันมั้ง
เยอะมากเลยครับ
<laughs> นับนับไม่ถ้วนนะตั้งแต่เด็กเลยสามสิบกว่าปีแล้วก็ยังร้องกันอยู่อ่ะ
ครับ อ๋อสามสิบกว่าปี
เหมือนแบบเข้าขากันนะบางทีต้องแสดงต้องเต้นอะไรเงี้ยไม่ต้องไม่ได้ซ้อมอ่ะแต่มองตากันนิดนึงเอาไปละไปกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมครับครับ ครับ งั้นเดี๋ยวเบรกหน้านะครับยังอยู่กับพี่ไอนะครับพักกันก่อนครับ